สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับ SAT Verbal วันนี้เราจะลองมาดูเป็นข้อสอบ Double Passages กัน ก็คือโจทย์เขาจะให้เรามาเป็น 2 text นะคะ เป็น text 1 แล้วก็ text 2 ทั้ง 2 text นี้มันจะเป็น topic เดียวกัน โจทย์เนี่ยจะถามว่าผู้เขียน text 2 มีความเห็นหรือจะตอบโต้อย่างไรต่อผู้เขียน text 1 โจทย์ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างอันนี้เขาบอกว่า Based on the text, how would the author of text 2 most likely respond to the claims of the author of text 1 นะคะคำว่า respond มันคือตอบ ก็คือเขาอยากจะรู้ว่าผู้เขียน text 2 มีแนวโน้มที่จะตอบกลับผู้เขียน text 1 ด้วยวิธีไหน อีกคำหนึ่งที่อยากให้ระวังคือคำว่า how how มันคืออย่างไร คือคำถามที่เป็นแบบ double passages อะค่ะ บางข้อก็จะถามโดยใช้คำว่า how แล้วก็บางข้อเราจะเจอเป็นคำว่า what แทน เนาะมันต่างกันยังไง ถ้าเกิดว่าเราเจอโจทย์ที่เป็น how เขาอยากจะรู้ว่าผู้เขียน text 2 จะตอบโต้ด้วยวิธีไหน หรือด้วยการทำอย่างไร แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอโจทย์เป็นคำว่า what นะคะ what มันคืออะไร คำถามที่เป็น what มักจะต้องการคำตอบเป็นข้อมูลเลย ก็คือผู้เขียน text 2 จะตอบผู้เขียน text 1 ด้วยข้อมูลแบบไหน ข้อมูลอะไรทำนองนั้น ทีนี้ขั้นตอนการทำก็คือเราพยายามจับให้ได้ว่าผู้เขียนของทั้งสอง text เนี่ยค่ะ เขามีความเห็นไปในทางเดียวกัน หรือเขามีความเห็นขัดแย้งกันอ่ะเราก็มาเริ่มตั้งต้นที่ text 1 ด้วยกัน สิ่งแรกเลยนะคะ อ่านกวาดคร่าวๆก่อนเนาะเพื่อให้รู้ว่ามีคำอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง จากนั้นนะคะ ประโยคเปิดของ text 1 ตรงนี้แอบสำคัญ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรารู้คร่าวๆอะค่ะว่าเรากำลังจะเจอ topic เกี่ยวกับเรื่องอะไร เขาบอกว่า It can be argued that there is a sharp disparity between traditional music composition and the use of computer-based technology to compose music อ่ะคำว่า disparity อันนี้อยากให้รู้จัก disparity หมายถึงความไม่เท่ากัน ความไม่เท่าเทียมหรือความต่าง เขาพูดถึงความต่างระหว่างสิ่งนี้ค่ะ traditional music composition การแต่งเพลงแบบดั้งเดิม แล้วก็ the use of computer-based technology to compose music การใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพื่อมาแต่งเพลง อ่ะ ตอนนี้เราได้topic แล้ว เขากำลังจะพูดถึงความต่างระหว่างการแต่งเพลงแบบดั้งเดิม ก็คือแบบที่ใช้พวกเครื่องดนตรีเป็นหลักนะคะ กับแบบใหม่ที่เอาคอมพิวเตอร์มาช่วย สิ่งต่อไปที่เราต้องหาคือ claims claims มันคือคำกล่าวที่ผู้เขียนนะคะต้องการจะนำเสนอเป็นประเด็นหลักเลย โอเค มันคือตรงส่วนนี้เลยนะคะ เขาบอกว่า computer based programs remove the requirement for certain musical compositional skills ประโยคนี้ว่ายังไงบ้าง เราเจอคำว่า remove Remove คือเอาออกเนาะ requirement ตรงนี้แปลว่าสิ่งที่จำเป็นนะคะ musical compositional skills อันนี้หมายถึง skill การแต่งเพลงนะคะ ตรงสีชมพูเนี้ยเขาบอกว่าพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ มัน remove the requirement ก็คือมันเหมือนทำให้ skill การแต่งเพลงบางอย่างอะกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะเนี่ยคือเคลมหลักเลย ส่วนประโยคที่เหลือมันก็คือเหมือนมา support ตรงสีชมพูอะค่ะ เขาบอกว่าพวกโปรแกรมพวกนี้มันมีทั้ง shortcuts มีพวกทางลัดเนาะ มี features that can help a computer-based composer resolve issues within the composition instantaneously ก็คือโปรแกรมเหล่านี้มันมีทางลัดมีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยให้ composer หรือว่านักแต่งเพลงที่แต่งโดยคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว โดยรวมแล้วผู้เขียน text 1 นะคะ มีความคิดในแง่ลบต่อการแต่งเพลงด้วยคอมพิวเตอร์ เราจับประเด็นให้ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ย้ายมา text 2 ให้เราเหมือนตั้งโจทย์ไว้ในใจเสมอว่าผู้เขียนทั้งสอง text จะมีความเห็นไปในทางเดียวกันหรือเปล่า เหมือนเดิมนะคะ step แรกอ่านกวาดก่อน กวาดเหมือนกับว่ายังแปลไม่ออกไม่เป็นไร แต่เหมือนกวาดสายตาให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ตัวหัวใจหลักของ text 2 คือมาตั้งแต่ต้นเลยก็คือตรง 3 บรรทัดบนสุด เขาว่ายังไงบ้างตรงสีเขียว While composing music digitally may seem as if it only requires a few clicks of the mouse, it does not require fewer skills than does traditional music composition นะคะ ก็คือขณะที่หลายคนน่ะมองว่าการแต่งเพลงแบบดิจิทัลเนี่ยค่ะมันใช้การคลิกเมาส์แค่ไม่กี่คลิก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้ใช้ skills น้อยไปกว่าการแต่งเพลงแบบ traditional เลย แสดงว่าผู้เขียน text 2 มีความเห็นไปทางเดียวกันกับ text 1 หรือมีความเห็นขัดแย้งกับ text 1 เอ่ย ขัดแย้งนะตอนนี้อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ผู้เขียน text 1 เขาไม่ค่อยโอเคกับการใช้คอมพิวเตอร์แต่งเพลง เขามองว่าการใช้คอมพิวเตอร์แต่งเพลงอ่ะมันใช้ skill น้อยกว่าการแต่งแบบ traditional ในขณะที่ผู้เขียน text 2 เพิ่งบอกเราเมื่อกี้เลยว่าการแต่งเพลงแบบในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ใช้ skill น้อยไปกว่าแบบ traditional เลย แล้วพอเราไล่ค่อยๆไล่สายตาลงมา ข้อความที่เหลือมันจะเป็นเหมือนประโยค support สีเขียว 3 บรรทัดข้างบนหมดเลย โดยเฉพาะตรงนี้คือเป็นการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเลยนะคะ คือเวลาที่เรา หาประโยคที่มันเป็นตัวเคลมหลักได้ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะอ่านแล้วยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ให้เราพยายามเลื่อนสายตาลงมาแล้วหาตัวอย่างให้เจอนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า these composers almost always built their melodies as a traditional composition first ก็คือนักแต่งเพลงเหล่านี้อ่ะเหล่านี้เนี่ยหมายถึงคนที่แต่งโดยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ เขาจะสร้าง melodies ด้วยวิธีการแบบ traditional ก่อน จากนั้นเขาก็ค่อย transpose นะคะคำศัพท์ตัวนี้ transpose มันหมายถึงย้ายเนาะ เหมือนย้ายเอาผลงานเพลงจากที่แต่งลงบนกระดาษอะค่ะ เข้าไปไว้ในคอมพิวเตอร์ for further editing เพื่อเอาไปตัดแต่งเปลี่ยนเสียงอะไรเพิ่มเติม โอเค ตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ก็คือผู้เขียน text 1 มองว่าการแต่งเพลงในคอมพิวเตอร์มันง่าย มันไม่จำเป็นต้องใช้skill หลาย ๆ อย่าง แบบที่นักแต่งเพลงแบบ traditional เขาใช้กัน ในขณะที่ text 2 บอกว่าไม่ใช่นะ คุณเข้าใจผิด จริง ๆ แล้วการแต่งเพลงโดยใช้คอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้skill เยอะเหมือนกัน และเราก็ต้องเหมือนเริ่มจากวิธีการ traditional เหมือนกัน ทีนี้ถ้า choice ข้อไหนที่มันสื่อไปในทางว่าผู้เขียน text 2 เห็นด้วยกับ text 1 เราจะตัด choice ข้อนั้นทิ้งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด choice ข้อไหนมันมีข้อมูลที่เกินไปจาก text หมายถึงใน text ไม่ได้พูดถึงสิ่งนี้เลยนะคะ ข้อมูลนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เราก็จะต้องตัด choice ข้อนั้นทิ้งเช่นกัน ตรงนี้สามารถกด pause วิดีโอเพื่อลองเลือกคำตอบก่อนเลยก็ได้นะคะสำหรับข้อนี้เราตอบเป็นข้อ D dog นะคะ โอเค choice ข้อนี้บอกว่า by stating that computer-based composition still requires some traditional skills even if the medium of creation is less traditional เขาว่ายังไงบ้าง ลองดูเป็นคำๆก่อนเนาะคำว่า compositions ตรงนี้นะคะ หมายถึงตัวบทเพลงนะคำนามคำนี้มันใช้ได้สองความหมาย ถ้าเป็นแบบ uncountable noun คำนามนับไม่ได้นะคะ มันจะหมายถึง process การแต่งเพลง แต่ถ้ามันเอามาใช้เป็นแบบ countable noun นามนับได้ค่ะ มันจะหมายถึงตัวบทเพลงนะ วิธีสังเกตคือถ้าเกิดว่ามันเติม s ได้ สามารถเป็น plural ได้แบบนี้ แปลว่ามันหมายถึงบทเพลงนะคะ อันนี้เสริมเผื่อใครจะเอาไปใช้เขียนอะไรอย่างอื่นด้วย แล้วก็คำว่า medium ตรงนี้นะคะ มันหมายถึงสื่ออุปกรณ์ เครื่องมือ creation ก็คือการสร้าง ผู้เขียน text 2 respond ต่อ claims ของผู้เขียน text 1 ด้วยการ กล่าวว่าเพลงที่มันถูกแต่งโดยคอมพิวเตอร์เนี่ย มันยังคงต้องใช้ traditional skills ก็คือเป็นพวก skills พื้นฐานต่างๆ แบบดั้งเดิมอะค่ะ แบบเป็น skill ที่ต้องใช้กับพวกเครื่องดนตรี เรื่องโน้ต เรื่องอะไรพวกนี้ Even if the medium of creation is less traditional แม้ว่าอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้สร้างบทเพลงอะมันจะมีความ traditional น้อยกว่าก็ตามนะคะอ่ะอันเนี้ยก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าเราลองใช้วิธีเทียบคำสักนิดหนึ่งนะคะ เทียบคำในข้อ D กับ text 2 นะคะ ตรงที่บอกว่า still requires some traditional skills นะคะยังคงต้องมี skills แบบ traditional บางอย่าง มันก็คือตรงกับอันนี้เลยเนี่ยค่ะ แถวๆนี้เนาะที่บอกว่า build their melodies as a traditional composition first คือเหมือนเขาต้องแต่ง melodies ด้วยวิธีการแบบ traditional ก่อน แปลว่ายังไง แปลว่าไม่ว่ายังไงคนแต่งเพลงก็ต้องมีความรู้เรื่องดนตรีเนาะ ต้องรู้เรื่องโน้ต เรื่องจังหวะเพลงอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาทุกอย่างใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์เราทำทุกอย่างได้ อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้เนาะที่เขาบอกว่าแม้ว่า medium ในการสร้างเพลงมันจะมีความ traditional น้อยกว่า medium ในการสร้างเพลงที่ว่านี้ก็คือหมายถึงคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็พวกโปรแกรมต่างๆที่เขาใช้ โอเคคำตอบก็คือเป็นข้อ D dog นะคะ อีกจุดหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราเลือกข้อ D dog ได้เช่นกันคือตรงนี้ มันมาจากประโยคที่บอกว่า computer based composers must know both the foundations of music theory ก็คือนักแต่งเพลงที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย จะต้องรู้ทั้งเรื่องพื้นฐานทฤษฎีดนตรี แล้วก็ the intricacies of the programs ก็คือต้องรู้เรื่องความละเอียดซับซ้อนของตัวโปรแกรมด้วย ทีนี้ choice ข้ออื่นมันผิดยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากข้อ A นะคะ by conceding conceding หมายถึงยอมรับว่า computer based composers don't spend time learning the foundations of music theory ข้อนี้ไม่เลือกนะเพราะเขาบอกว่าด้วยการยอมรับว่านักแต่งเพลงที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เวลาในการเรียนเรื่องพื้นฐานทฤษฎีดนตรีอ่ะข้อนี้มันจะตรงกันข้ามเลยกับตรงบรรทัดที่ 5 ของ text 2 ที่เมื่อกี้เราเพิ่งอ่านเพิ่มเติมกันไปนะคะว่าเนี่ยค่ะ composers ที่แต่งเพลงโดยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องรู้เรื่อง foundations เรื่องพื้นฐานของทฤษฎีดนตรีนะคะ ดังนั้นข้อ A ไม่เลือกนะ เพราะว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ text 2 นำเสนอ แล้วก็ข้อ A อ่ะมันบ่งบอกด้วยว่าผู้เขียน text 2 เห็นด้วยกับผู้เขียน text 1 เพราะอย่าลืมนะว่าผู้เขียน text 1 เขาไม่ค่อยโอเคกับการแต่งเพลงแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกข้อ A แปลว่าเรามองว่าผู้เขียน text 2 เห็นด้วยกับ ความคิดแบบนั้นนะคะ ต่อมา B boy ผิดยังไงนะคะ B boy ข้อมูลเกินนะคะ พอเขาไปพูดถึง the performance of a musical work แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับ the vehicle used for its creation คือปกติคำว่า vehicle ตรงนี้มันหมายถึงยานพาหนะใช่ไหมคะ พวกรถ รถไฟ จักรยานอะไรพวกนี้ แต่ว่าในที่นี้มันหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้สร้างผลงาน คือ B boy อ่ะบอกว่าด้วยการเน้นว่าการแสดงผลงานเพลงอ่ะมันสำคัญกว่าอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้สร้างผลงาน แต่ประเด็นก็คือในตัว text ทั้งสอง text เลยนะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่อง performance เลยเอออันนี้คือเป็นข้อมูลที่มันเกินไปจาก text เราก็เลยไม่เลือก ส่วนข้อ C ทำไมถึงไม่เลือก อันนี้มันเป็นการเปรียบเทียบที่เกินไปจาก text เช่นกัน คือเขาบอกว่าการ produce notes การสร้างเมโลดี้เพลงด้วยเครื่องดนตรีแบบ traditional เนี่ยค่ะ มันง่ายกว่าการสร้างเสียงเพลงด้วยการคลิกเมาส์ เออ คือโอเค ในตัว text มันมีจุดที่พูดถึงการคลิกเมาส์และมีจุดที่พูดถึงการใช้เครื่องดนตรี แต่ว่าคือเขาไม่ได้เปรียบเทียบกันนะว่าการ produce notes อย่างไหนมันง่ายกว่ากัน เราก็เลยไม่เอาข้อ C เช่นกัน คำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นข้อ D dog นั่นเอง